อ่ะค่าแรงก็ว่าเดี๋ยวจะมีข่าวดีแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้ข่าวดีแน่ๆเลย
ค่ะ
ครับ
อืม
คนละครึ่งเฟส 5 ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมไปกดยืนยัน
นี่ไง
โอ้กดเลยดีกว่า
สิทธิ์รับสิทธิ์หรือยังเขาเริ่ม
กดก่อน
ค่ะ
ต้นตั้งแต่6 โมงเช้าของวันนี้
เดี๋ยวไม่ทัน
ครับ
พี่เอกคุณกดเลยเหรอคะ
นี่กำลังกดแล้วฮะ
เนี่ย
น้องไฟไฟกดยังคะ
ใช่กำลังกดค่ะพี่กุ๊กเข้าแอปเลย
ระหว่างนี้ขออนุญาตอ่านไปด้วยเลยนะคะทางผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังค่ะนายพรชัยธีระเวชค่ะเป็นโฆษกกระทรวงการคลังด้วยนะคะบอกว่าวันนี้วันแรกแล้วค่ะที่ประชาชนทั่วไปจะได้เข้าไปลงทะเบียนแล้วก็ยืนยันสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 5 เปิดให้ลงทะเบียนทุกวันตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มจนกว่าจะครบ 26.5 ล้านสิทธิ์แบ่งเป็นคนที่เคยใช้สิทธิ์เฟส 4 จำนวน 26.27 ล้านสิทธิ์แล้วก็คนที่ไม่เคยใช้สิทธิ์เลยอีก 2.3 แสนสิทธิ์เพื่อที่จะรับสิทธิ์ใช้จ่ายคนละ 800 บาทเฟส 5 นี่คือวงเงิน 800 นะคะเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่ 1 กันยายนจนถึง 31 ตุลาคมนี้ทีนี้หลายคนถามว่าขั้นตอนยากไหมไม่ยาก
อืม
การเข้าร่วมโครงการก็ง่ายๆเหมือนเดิมถ้าเป็นคนเก่าคุณคงเคยชินแล้วนะคะกดยืนยันสิทธิ์ในแอปเป๋าตังแต่ถ้าคุณเป็นคนใหม่หน้าใหม่ไปลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังได้ไหมได้คุณไปดาวน์โหลดแอปเป๋าตังมาก่อนหรือไม่อย่างนั้นคุณไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์คนละครึ่ง .com อันนี้ก็ง่ายเข้าเว็บไซต์เลยจบเลยนะคะหลังจากนั้นจะมี SMS หรือข้อความผ่านแอปเนี่ยแจ้งยืนยันสิทธิ์การเข้าร่วมโครงการก่อนวันที่ 1 กันยายนทั้งรายเก่าแล้วก็รายใหม่คุณต้องได้รับ SMS นะคะไม่ใช่คิดว่าลงทะเบียนเสร็จแล้วจบกันต้องมี SMS มายืนยันด้วย
ค่ะ
ครับ
แล้วเริ่มใช้จ่ายครั้งแรก 14 กันยายนเวลา 22:59 น.อันนี้เริ่มใช้จ่ายครั้งแรกนะคะ
อืม
สำหรับผู้ประกอบการร้านค้าที่เปิดให้สมัครเข้าร่วมโครงการมาก่อนหน้านี้ล่าสุด อัปเดตหน่อยมีผู้สมัครเข้ามาแล้ว
ค่ะ
188,000 รายค่ะ
ส่วนผู้ที่เข้าไปกดสมัครรับสิทธิ์
ค่ะ
คนที่ยืนยันเนี่ยกดได้เลยไม่เกี่ยวเนาะ
ใช
อืม่
ก็ไปกดยืนยันได้เลยส่วนคนที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์แล้วจะกดเข้าไปรับสิทธิ์ก็รีบหน่อย
ค่ะ
มีให้ 230,000 สิทธิ์ตอนนี้ก็ไปเยอะแล้วนะครับตอนนี้เหลือประมาณสัก
ค่ะ
180,000 กว่าสิทธิ์
เดี๋ยวต้องรีบแล้วอ่ะ
อืม
เดี๋ยวรีบอ่านข่าวรีบจบแล้ว
ต้องรีบเลย
โอ
กันให้คุณกุ๊กกุ๊กไปกดหน่อย
้ <chuckles>